สวัสดีค่ะพบกับ SHOTLOOKNANG วันนี้มีข่าวฟุตบอลมาฝากค่ะ สเปอร์ สิบ คน โชว์ฟอร์มโหด ถล่มคาราบัก สามต่อศูนย์ คว้าชัยประเดิมยูโรป้าลีก ท็อตแน่มฮอตสเปอร์แม้เหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนตั้งแต่นาทีที่ แปด แต่ยังคงโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม เปิดบ้านถล่มคาราบักจากอาเซอร์ไบจาน สามต่อศูนย์ คว้า สาม คะแนนแรกในศึกยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่ม เกมนี้เริ่มต้นด้วยการที่ราดูดรากูซิน โดนใบแดงในนาทีที่ แปด แต่แม้จะเหลือผู้เล่นน้อยกว่า ไก่เดือยทอง ท็อตแน่มฮอตสเปอร์ ก็ยังคงคมในเกมรุกนำทัพโดยแบรนแนน จอห์นสัน DominicSolanke และซนฮึงมิน ซึ่งทำให้พวกเขาคว้าชัยชนะเหนือคาราบักไปได้แบบขาดลอย ประตูแรกของสเปอร์สมาจากการแอสซิสต์ของ DominicSolanke ที่จ่ายให้แบรนแนน จอห์นสัน ยัดเข้าประตูในนาทีที่ สิบสอง จบครึ่งแรกสเปอร์นำ หนึ่งต่อศูนย์ ครึ่งหลังในนาทีที่ ห้าสิบสาม ปาฟมาตาซายิงประตูที่สองจากจังหวะเตะมุม ขณะที่คาราบักพลาดโอกาสทองในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด เมื่อโตรัน บารามอฟ ยิงจุดโทษข้ามคานไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ หกสิบแปด ซนฮึงมินยิงไกลติดเซฟ แต่ DominicSolanke ตามซ้ำดาบสองได้สำเร็จปิดสกอร์ สามต่อศูนย์ หลังจากนั้น GuglielmoVicario ผู้รักษาประตูสเปอร์ยังโชว์เซฟป้องกันลูกยิงหลายครั้งจากคาราบัก ทำให้ทีมเยือนหมดโอกาสลุ้นประตู จบเกม TottenhamHotspur คว้า สาม คะแนนแรกในศึกยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่ม และส่งสัญญาณความมั่นใจในการลุยต่อไป ไว้เจอกันในข่าวต่อไปสวัสดีค่ะ